สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนทำเต้าหู้ไข่ทรงเครื่อง มีเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะทำให้เต้าหู้ไข่ไม่แตก ไม่เละ ทอดยังไงให้กรอบนอกนุ่มใน เมนูประจำบ้านที่ทุกคนต้องติดใจ ทำง่ายและมีประโยชน์ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากเตรียมเต้าหู้ก่อนเลยนะคะ เต้าหู้ไข่อันนี้เจ๊ปานทำเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากทราบวิธีทำดูใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ค่อยๆหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ ความหนาประมาณหนึ่งเซนติเมตรค่ะ สูตรนี้เจ๊ปานใช้เต้าหู้ไข่ประมาณสองหลอดนะคะ เรียบร้อยแล้วเจ๊ปานจะเตรียมแป้งนะคะ แป้งที่ใช้เป็นแป้งข้าวโพดหรือแป้งมันก็ได้ค่ะ นำเต้าหู้ไข่ที่หั่นเป็นชิ้นแล้วมาชุบแป้งนะคะ แป้งแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆชุบให้ทั่วเลยนะคะ การชุบแป้งแห้งๆแบบนี้จะช่วยให้เวลาทอดเต้าหู้ไข่ไม่ติดกระทะ แล้วจับตัวเป็นก้อนไม่เละค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ทานเต้าหู้ไข่ เป็นเต้าหู้หลอดสีขาว เต้าหู้ถั่วเหลืองก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อน ค่อยๆนำเต้าหู้ที่ชุบแป้งลงทอดเลยค่ะ เวลาทอดก็เว้นระยะห่างไม่ให้เต้าหู้ติดกันนะคะ เต้าหู้ไข่เริ่มร้อนแล้ว เราจะค่อยๆกลับด้านนะคะ กลับด้านไปมาจนดูแล้วว่าเต้าหู้ร้อนทั่ว กรอบนอกนุ่มในแล้ว เท่านี้ก็เป็นใช้ได้แล้วค่ะ นำเต้าหู้ไข่ที่ทอดเสร็จแล้วขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันเลยนะคะ เราจะมาเตรียมส่วนของทรงเครื่องนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ใส่เนื้อหมูสับลงไปผัดเลยค่ะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะคะ นำมาซอย แครอทซอยนะคะ มะเขือเทศหั่นชิ้นเล็กๆค่ะ เพื่อนๆจะใส่อย่างอื่นก็ได้นะคะ จะเป็นถั่วลันเตา เป็นข้าวโพดหวาน ใส่ได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ ปรุงรสง่ายๆด้วยซอสมะเขือเทศและก็ซอสพริกนะคะ ทั้งสองอย่างนี้เจ๊ปานทำเองดูในคอมเมนต์ได้ค่ะ ปริมาณใส่ตามชอบเลยนะคะ เหยาะซอสถั่วเหลืองลงไปหน่อยค่ะ เพิ่มรสชาตินะคะ และพริกไทยป่นเป็นอันดับสุดท้ายนะคะ เพิ่มความหอม ผัดคลุกเคล้าให้เข้าเนื้อกันเป็นอันเสร็จค่ะ พร้อมจัดจานแล้วค่ะ เต้าหู้ทรงเครื่องนะคะ น่าทานมากๆเลย ราดเครื่องเยอะๆเลยค่ะ ทำทานเองนะคะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ เมนูประจำบ้านนะคะ ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เมนูทำง่าย รสชาติอร่อย แล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ โรยต้นหอมให้สวยงามนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานเต้าหู้ไข่ทรงเครื่องก่อนนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ เคล็ดลับง่ายๆที่จะทำให้เต้าหู้ไข่ตอนทอดไม่แตกไม่เละ ทำง่ายอร่อยด้วยค่ะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับคลิปดีๆในครัว ขอบคุณมากค่ะ